ไหนขอดมของเชหน่อยสิของเชกินอะไรดมหน่อย
ตกลงเลือกได้ไหมเนี่ย
เชชอบอันนี้เหรอ
ใช่เราคิดติไว้ไงของเชนี่
ว้าวของเช
จิกเกอร์คิดติไงก็จะฉีดนะ
แล้วอันนี้น่าฉีดอันนี้ดีไหมไหนดมสิ
จริงก็ฉีดได้นะ
ได้เหรอ
ได้ก็จะฉีดแล้ว
เชฉีดทั้งวันเลยเหรอเนี่ย
ก็จะฉีดทั้งวันเลยหอมจัง
หอมจังเลย
ก็มันหอมอ่ะ
น้องงาฉีดอันไหนดีน้องชีเลือกให้น้องงาหน่อยเร็ว
หรอ
อันนี้หอมไหม
ยังไม่ได้จัดตู้นะคะ
หอม
หอมเหรอ
ก็เลยยังไม่ได้เรียงเรียงอะไรมากมายเท่าไหร่
แต่งาต้องเฉียวว่า
อือหือ
น้องงาต้องฉีดอันไหน
ลูก ฉีดโคเวโนมาซะหึงซะกลิ่น
อันนี้ก็หอมนะเนี่ย เพิ่งเคยดม
ก็มันเป็นพี่น้องกับไอ้ขวดเอ่อขวดสีขาวข้างล่างอันเดียวกันแหละ
แตงกาต้องฉีดสีเขียวนะหน้าข้างบนนะต้องฉีดสีเขียวนะหน้าข้างบนนะ
เพราะหนูชอบสีเขียวใช่ไหม
เพิ่งได้มาแม่ยังไม่ฉีดเลยนะคะ
ฮะ ก็ขี้ก็ขี้ชอบสีเขียวไง
นี่จะมาเปิดประเดิมให้แม่เลยเหรอ
เชดมสิ
อย่า
หอม
อืม
มีอันไหนบ้าง
แม่ยังไม่ฉีดเลยเนี่ย
เหมือนกับใบไม้เลยอ่ะ
ว้าวเหมือนกับใบไม้จริงไหมคะหมามา
ใช่กินเหมือนกับใบไม้อ่ะ
เหรอ
ใช่
เพราะมันเป็นสีเขียวแหละ
แม่ว่าไม่ใช่นะ แม่ว่ามันคือกลิ่นซ่อนกลิ่นนะลูก
ลูกเห็นสีเขียวลูกก็คิดว่าเป็นใบไม้ไง
อืมใช่คือลูกต้องการสีเขียว
อืม เมื่อกี้เราดมอันไหนไปที่หอมๆอ่ะเดี๋ยวนะ หลายตัวเลยอ่ะ เดี๋ยวเราดมอะไรไปบ้างนะ
ซิสเล่ที่หอมตะกี้ก็ได้ใหม่มายังไม่ใช้เลยเหมือนกัน
อ่าซิสเล่ตัวนี้ ตัวนี้ค่ะ
ตึ้งดึง แล้วก็ นี่ค่ะ Nasomatto Narcotic Venus
ดูไหมคะ นี่ค่ะ
นี่ก็ดีมาก อันนี้ก็กลิ่น อันนี้คือกลิ่นเหมือนกันนี้ฝาแฝดนี่ไง
อ่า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 
อ่าน้ำหอมประจำตัว
เธอเปิดเผยแล้วเหรอน้ำหอมตัวเนี้ยเพราะยังไงก็หาซื้อไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมเพราะไม่มีขายแล้ว
ก็ ไม่มีขายแล้วยิวใครก็เรียนแบบไม่ได้
เอ้ย อ๋อ อันนี้ตัวเก่าปะมีอะไรมาใหม่ไหมเนี่ยใช่ไหม
ไม่ นั่นไงสองตัวนั้นแหละ อันนี้คืออันดมอยู่อันนี้ก็ซ่อนกลิ่นรุนแรง
ก็ว่าทำไมมันแปลกใหม่ ดูสิอืม ก็หอมดี
อืมเห็นไหมเธอชอบฉันรู้แล้วเธอก็เหมือนฉันแหละแล้วชาเห็นไหมเป็นรูปเป็นรูปมังกรอ่ะ
อืม อืมไหนลองดูสิ
อ่าฮะ นั่นแหละ แต่ฉันว่าเธอไม่ชอบอันนี้
อืม ไม่ค่อยชอบ แต่ก็ไม่แย่นะ
อืม
กลิ่นมันแบบว่าเหมือนเข้า
แต่โชว์ขวดหน่อยความสวยงามของขวด
เหมือนเข้าร้าน
Collection Artland นะคะ สวยงาม
ฮ่องกงสิงคโปร์อะไรอย่างนี้อยู่ไชน่าทาวน์
อันนี้ก็อันนี้ก็ใหม่นะ เธอก็ไม่เคยเห็นลิลลี่ดมลิลลี่เลย
อันนี้เหรอ
เออใช่ อันนี้หอม
แต่รู้สึกได้ว่าต้องไม่ชอบน้ำหอมบ้านนี้ เพราะเคยดมมาแล้ว อืมหอมว่ะ
หอมบอกแล้ววันนี้แต่ไม่ทน
อืม หอมหอม
น่าเสียดาย
ไม่ค่อยชอบน้ำหอมไม่ทนเนาะ
เออเดี๋ยวดูกลิ่นนี้สิ นี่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 ซ้ายสุดเนี่ย
นี่เหรอ
<laughs> เดี๋ยวกันจะไม่บอกก่อนว่าคืออะไร
ไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะ
ป้าไหม
ไม่ชอบเลยอ่ะ
มันเป็นน้ำหอมที่ใช้ยาก หอมมากนะคะ
เนี่ยคล้ายๆสไตล์
จริง ๆแล้วเนี่ย
Cartier ป่ะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่อารมณ์
คล้ายๆเลยคล้ายๆวันนั้นที่ดมที่บอกว่าคนอายุสี่สิบอ่ะ
ใช่ใช่นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ก็เขาให้ยืมมานี่ของพี่น้ำนั่นอืมใช่
อันนี้เหรอ
ระวังนะฝามันแย่มากเลย
อืมอืม
ดูฝามาดิอ่า
อืม
มามี
อืม
มามีคนนี้ คนนี้ยังค่ะ
นี่น้ำหอมห้าสิบถึงหกสิบค่ะ อันนี้
เฮ้ยขนาดนั้นเลยแก แล้วก็นี่นี่นี่ชาแนลอันนี้ vintage
ทำไมเธอมีของใหม่มาเรื่อยๆเลยเนี่ย
Sycamore อันนี้ของพี่น้ำแกให้มา
นี่ค่ะ
อืม
อืมพอเถอะ
ดูนะ เด็กวัยรุ่นรับไม่ได้กับสิ่งเหล่านี้
เนี่ย
แต่หอมมากเมื่อวานใช้ Sycamore หอมมากนะคะ อย่างนี้แหละ คนวัยนี้ก็จะชอบน้ำหอมแบบจิแล้วก็นี่คืออ๋อ อันนั้นโคลอฟกลิ่นกลิ่นมะพร้าว
นี่ค่ะ
โคลอฟโกลด์
ไหนน้องชามาดมน้ำหอมเปล่าเอาเชยอยากดมด้วยเหรอดมไหม
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นได้กลิ่นเลยเหรอ
ใช่
หอมดีนะ
อืม ใช่
ดีนะ อันเนี้ย
ดีงามใช่ขายหลายรอบแล้ว
ว้าวนี่สีทอง
ไม่เห็นมีใครซื้อเลย เก็บไว้ใช้ต่อเลย
เอ้ยเรามาจากไหนเนี่ย เราลืมอ่ะ
จากไม่เป็นไรยังไม่เรียง
สีทองสวยจัง
ได้ของมายังไม่เรียงให้ดีเลย
สวยจังเหรอ
ใช่
สีทองสวยจัง
สีทองสวยจะดูข้างหน้าดิหันมาหันข้างหน้ามาดูนี่ข้างหลังค่ะ คุณแตงกวา
อ่ะเหรอ
นี่
นี่ค่ะ
อันนี้ที่เขากำลังฮิตกันมากเลยอ่ะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นสีทองกี่เห็นอันนี้ไง
อือฮึ
สวยไหม
สวยอะมันอยู่มันอยู่ในกล่องนี้ไงเป็นกา
อุ้ยรู้ด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ใช่
รู้ได้ไงอ่ะน้องเช
ก็กี่เห็นไง
อ๋อที่เห็นตอนมาม่าเปิดเหรอ
อยู่ในกล่องนี้เหรออือฮึ ก็จะรื้อของแม่ไปเรื่อยเปื่อย
แต่ ตอนนี้จริง ๆ แล้วว่ากำลังชอบขวดนี้ค่ะ
อันนี้เป็นสีไว้นี่
ชอบน้ำหอมบ้านนี้
อ่าโอเค
อันนี้เป็นสีไว้
เพราะว่าวันนั้นลองมาดมดูแล้วชอบอะ
อือฮึ
สีไว้
อยากลองหลาย
สี white อ่าฮะ
หนูชอบเหรอคะ
white มันบอกว่า
อือฮึ สะกดยังไงคะอ่าคิดให้ได้ก่อนนะคะ
สะกด W
W N
W N
อือฮึคิดค่ะ
W N I
no H
H I
อือฮึโอเค think first
T
T yeah
N E
yeah correct
เย
E ต้องอ้ยู่ข้างหลัง
yeah
I ต้องอยู่ข้างหน้า
ใช่ค่ะ
อืม
I อยู่ข้างหน้าตรงนี้ไง E อยู่ตรงนี้เพราะตรงนี้เป็น
ใช่ค่ะ
W ไง
หนูเก่งมากเลยนะเนี่ย
ค่ะ แล้ว H อย่าลืมสิ
เป็นการรางวัลนี้ไหม
อ่าอ่าได้ค่ะ
อือฮึ
หนูอยากให้หนูดมอันนี้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
น้องกีทำไม่แตก
เซโรนะคะ
น้องกีทำไม่แตกหรอกแต่ฉันทำแตกแน่
อันนี้วาวหอมมากเลยอ่ะ
แหม
ดูคู่กันอย่างกับคริสต์มาส
อันนี้ช้างของกูต้าไงตาไม่ใช่ของกูต้า
ของตาใหม่ ใช่ของคุณตาคุณ
ทำไมของกูตา
อ๋อไม่ใช่
ตาชอบมาลองอันนี้นะคะ
จริงเหรอ
น้องชายเป็น surfer วันก่อนให้ลอง Elephant ไป
ก็กูต้า ก็ก็ก็เป็นช้างไงที่กูต้าไปทะเลอ่ะ มีช้างอ่ะ
อืม
อ๋อ หนูคิดถึงกูตาเวลาเห็นช้างใช่ไหม
ใช่
So which is elephant
ไม่ไหวอะวันนั้นที่ลองอะเหมือนขี้ช้างอะเหมือนแบบ
สีแดงให้ตังกาดม
ขี้ช้างตรงไหนยะ
สีแดง
นี่ดมอันนี้
หญ้าหญ้าแห้งอะ
ดมมิ B นี่ดมอันนี้
โอ๊ยน้องเชหนูระวังนะ
น้องเช please be careful with that one นะลูก โอ้โหโอ้โห charming
หอม อันนี้หอมกว่าสีเขียวค่ะ
เออ อันนี้
เหรอ
ไหนดมสิ
จะมีความเผ็ด
ชอบไหม
อืม
หอม
หอมใช่ไหมไหนทั้งหมดมาหนูก็ยังชอบอันนี้ตัวนี้มากสุดเหรอ หนูก็ยังชอบของตัวเองมากสุดเหรอคะ
ใช่ ก็มันของเชอ่ะ
อืม อันอื่นไม่ใช่นะ
อ่าโอเค
สีแดง
นี่ก็ Apple
มีมีคนมาช่วยด้วยวันนี้ ไม่เปิดไงเนี่ย
อันนี้กดลงไปมันจะ อันนี้นะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะเวลากดก็ปึ้ง เดี๋ยวนะมือฉันเปียกๆต้องต้องกดอย่างเงี้ย อืม
เรากดกดใส่ชีดีกว่าเพราะไม่อยากให้
อือฮึ
นี่กินแอปเปิลแอปเปิล
อ่าได้กินตรงนี้ด้วยไงนี่ก็ทำไว้เผื่อจะได้กินมือด้วย
ชอบไหม
อือฮึค่ะ
ไม่เอาเหรอ พูดเก่งจังเลยน้องเช มีอะไรใหม่
ตกลงยังเลือกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวให้เขาเลือกก่อนนะคะ ระหว่างนั้นก็ อ่ะ พอละ